สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส มีรายงานข่าวนะครับว่าทางค่ายปีกนก Honda เองนั้นได้เตรียมที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนว Touring Adventure รุ่นใหม่อย่าง New CRF 190L เร็วๆนี้นะครับในประเทศจีนเป็นที่แรกในโลก และก็ได้มีการปล่อยภาพบางส่วนของรถรุ่นนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันแล้ว โดยรถมอเตอร์ไซค์ในรหัส CRF ปกติของทาง Honda นั้นนะครับ มีการเปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้อยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ แต่สำหรับ New CRF 190L นั้น เมื่อเราพิจารณาจากภาพที่ปล่อยออกมาตอนนี้ ดูเหมือนว่ามันจะมีเอกลักษณ์ในการออกแบบที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆ พอสมควร โดยเฉพาะการดีไซน์ไฟหน้านั้น จะเป็นแบบไฟ LED ทรงเหลี่ยมครับ แล้วก็ไม่มีปากนกยื่นออกมาด้านหน้านะครับ เหมือนกับหลาย ๆ รุ่นก่อนหน้านี้ ในขณะที่เบาะนั่งนั้นเนี่ยจะเป็นแบบตอนเดียวทำให้ตัวรถมันเหมาะสมสำหรับการขับขี่ในทางไกล ๆ เป็นพิเศษครับ คาดว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั้นนะครับ จะมาในพิกัด 184 cc 1 สูบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุดที่ 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 15.4 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีครับ และก็จะมีระบบเบรก ABS พร้อมกับช่องชาร์จ USB นะครับติดตั้งมาให้ด้วย อีกไม่นานนะครับจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ก็ต้องมารอดูกันว่า นอกจากมันจะทำตลาดในประเทศจีนแล้ว จะมีโอกาสไปทำตลาดในประเทศอื่น ๆ ด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันในโอกาสต่อไป สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส